ด้วยวิสัยทัศน์ที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของระบบเครือข่าย บริษัทนาน่าคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด จึงได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อการกระจายรายได้ที่ไร้ขีดจำกัด และให้โอกาสกับทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกัน จากความต้องการนี้เองจึงทำให้ผู้ก่อตั้งทั้งสองท่าน คุณวันนีศรีสะอาด และคุณชนะศักดิ์ศรีสะอาด ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและบริหารงาน ธุรกิจที่อยู่ในเครือบริษัทนาน่ามามากกว่า 10 ปี ได้นำทั้งประสบการณ์ในการบริหาร ความสามารถ และวิสัยทัศน์ของผู้บริหารสมัยใหม่ ที่มองการไกลอยู่เสมอ ทำการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนาน่าคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดขึ้น ด้วยทุนในการจดทะเบียนบริษัทมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท และยังมีอาคารสำนักงานที่ก่อสร้างพร้อมตกแต่งอย่างสวยงาม ตั้งอยู่ณใจกลางเมืองกรุงเทพบนเส้นถนนลาดพร้าว ซึ่งเป็นการใช้เงินสดในการก่อสร้างรวมตกแต่งทั้ง 6 ชั้น เป็นมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท เป็นบริษัทที่ทำธุรกรรมด้วยเงินสด ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน จึงทำให้บริษัทไม่มีภาระผูกพันทางด้านหนี้สิน
ณ บัดนี้ บริษัทนาน่าคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่งาน นาน่าพลัส มหัศจรรย์หมอชาญ สร้างเงินล้าน
การเรื่องเล่าเช้านี้สวัสดีครับคุณเอกราชนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
จำได้ใช่ไหมที่มีหวัด ต้นอะไรที่กำลังวิจัยค้นคว้าเพื่อจะเอามาดูแลเรื่องหวัดเนี่ย พุคาว หรือตาวอะไรนะคาวตองนี่ฮะท่านผู้ชมฮะต้นนี้นะฮะ ขอลากมานิดนึง อ้าวนี่ฮะนี่ดูผลของมันสิฮะเป็นตัวหนังสือเลยไม่ใช่นะฮะนี่ต้นฮะ ในการวิจัยพบว่าพลูคาวหรือว่าตะคาวตองพลูคาวนะฮะ ก็จะว่าจะเป็นพลูชนิดหนึ่ง
ใบคล้ายๆพลู
เป็นพลูชนิดหนึ่ง
ค่ะ
สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสที่เป็นสาเหตุของหวัดใหญ่และไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคเอดส์ จึงเอามาใช้ในการเพิ่มภูมิคุ้มกัน ต่อต้านพวกสายพันธุ์ใหม่ด้วย
อ๋อ
นะฮะต้านมะเร็งด้วย ในอดีตก็พวกรักษาฝีหนองในปอดปอดบวมไข้มาลาเรียแก้บิดขับปัสสาวะลดอาการบวมน้ำขับนิ่วขับระดูขาวริดสีดวงท้วาร
โอ ยหลายโรค
โรคผื่นผิวหนังฝีฝักบัวแผลเปื่อยใช้พอกในรายกระดูกหัก
อืม
คือมันสมบูรณ์แบบเหลือเกินสมุนไพรไทยเนี่ย
อืมค่ะ
นะฮะ นี่เขาใช้รักษาเรื่องปอดมาก่อนคุณเกียรติกาคุณเอกราช
ครับ
น่าสนใจไหม
โอ้โหอย่างนี้ต้องไปปลูกสักต้นละ รู้สึกประทับใจคือนาน่าพลัสสมุนไพร อาจารย์ไม่ได้ทานหรอกแต่สามีของอาจารย์ ซึ่งขณะนั้นมีอาการไม่ค่อยจะดีในเรื่องของร่างกายสุขภาพ ท่านท้องอืด เวลาถ่ายเนี่ย มันรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว มันสุดๆอ่ะ พออาจารย์ได้รับประทานนาน่าพลัสสมุนไพร ตั้งแต่นั้นมาขวดครึ่งหรือ2ขวดตอนนี้จะหมดแล้ว2ขวดก็อาการท่านถ่ายดีมาก เดือนที่แล้ววันที่15หมอนัดอาจารย์ พอนายแพทย์ตรวจปั๊บ นายแพทย์ก็เอาเลือดของท่านไปดู ปรากฏว่าน้ำตาลของท่านปกติ130ความดัน113 115ถือว่าปกติ คุณหมอถามว่าแล้วคุณบุญเชิดไปทำอะไรมา แกบอกว่าแกดื่มสมุนไพรนานาพัฒน์คุณหมอว่าดีแล้วก็คู่กันไป หมอก็โอ้ดีใจมากเลยจากเมื่อก่อนนั้นน้ำตาล400กว่า400ถือว่าอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ตั้งแต่นั้นมาอาการของท่านดีมากๆนะคะ เราก็สามารถขยายผล บอกต่อต่อต่อใช่ไหมคะ กินดีบอกต่อบอกต่อ สิ่งที่ประทับใจคือเราจะได้บุญลูก เราจะได้บุญมาก ช่วยให้คนได้มีชีวิตอยู่ได้นาน
นานาพลัดมีอะไรรับรอ
ให้พี่เชื่อน้องหมอชาญชนะศักดิ์ไงเล่า
ง ตัวของพี่นี้นกเขาไม่ขัน
รับรองว่าคันตั้งแต่ค่ำยันเช้า
เรื่องของตับไตพอรักษาได้หรือเปล่า
นานาพลัดของเรามีวิตามินซีและอี